จริงๆก่อนหน้านี้ผมก็ได้เดินมาวันนี้แหละได้ลองเดินแล้วก็รู้สึกว่า
ก่อนหน้าช่วงเวลานี้สักแป๊บหนึ่ง
ก่อนหน้าช่วงก่อนหน้าตอนนี้แหละก่อนหน้าตอนนี้
อ่า
ได้เดินดูแล้วก็
ได้
อยากแบบอยากซื้อเสื้อผ้าแบรนด์อะไรอย่างเงี้ยใช่เพราะปกติเป็นคนที่ไม่ค่อยกล้าซื้อของมือหนึ่งเท่าไหร่มันแพงไป
อ๋อ
อืม
จริงแล้วก็
โทษนะไม่พูดโทษนะ เอาหัวมาแทงเข่าได้ดิ
ไม่ผมมาชอบแบบตระเวนซื้อของแบบลดราคาเยอะๆอะไรเงี้ยเว่
เออ ใช
ลาซื้อแล้ว
แต่ซื้อตอนนี้ไม่แพงนะเพราะเขามีมหกรรมเซลล์ยิ่งใหญ่ไง
ใช่
Grand Sale Grand Sale right
ใช่
Grand Sale
งานเซลล์เนี่ย
มันรู้สึกสะใจเวลาเราได้ซื้อของที่ลดราคาเยอะๆอะไรเงี้ยแบบว่าสมมติเวลาเพื่อนคนหนึงซื้อแบบราคาเต็มมาอะไรเงี้ยเฮ้ยแต่ว่ากูซื้อของลดราคามานะชนะอะไรเงี้ย
เออ เนาะ เออ
ได้มาในราคาถูก
ใช่ถูกกว่าแล้วก็ได้ซื้อเยอะกว่าด้วยอะไรเงี้ยใช่
นี่ดีมากเลยก็คือซื้อเสื้อผ้าแล้วก็แฟชั่นแล้วก็ยิ่งดีก็คือซื้อตอนลดด้วยใช่ไหมอ่ะโอเคเดี๋ยวถามวิลเลียมไปแล้วเดี๋ยวถามหนุ่มๆคนต่อมาดีกว่าถามใครดีคะ เธอ
ฉันรักเธอครับ
เออนะคะ ชั้นไหนชั้นไหน
ชั้นสี่ชั้นสี่
อ๋อนึกว่าจะตอบชั้นหกไม่มีนะ
ไม่มีไม่มีชั้นสี่
อ่ะชั้นสี่ชั้นสี่มีอะไรคะ
มีของเล่นครับ
อ๋อเหรอ
ใช่คือผมมาเมื่อ10 ปีที่แล้วชั้นสี่ยังเป็นชั้นของเล่นอยู่เหมือนเดิมทุกวันนี้
อ่ะทุกวันนี้ก็ยังเป็นนานมาก
นานมาก
ใช่
นี่ยังไม่เกิดเลยเอาดี
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นเกิดแล้วเกิดแล้ว
จริงเปล่านะชอบของเล่นส่วนตัว
ใช่ใช่ครับรู้สึกว่าชอบเดินแบบว่าในเขาเรียกอะไรลู่ทางของของเล่น
รู้ทาง
อ๋
เออ
My way ละ
อ
เออลู่ทางของ
My path
เดินในเส้นทางของแบบว่านักสะสมของเล่น
อ๋อ อ๋อแสดงว่าเหตุผลนั่นก็คือเป็นของสะสมใช่ไหม
ใช่ครับแต่ว่าชั้นสี่เนี่ยเหมือนมีแบบว่าแพมเพิร์สแล้วก็แบบพวกตะกร้าเด็กนะครับ มัมมี่ทั้งหลายนะครับ
ทำไมไม่ซื้อมาใส่เองเหรอ
ไม่ก็ต้อง
แม่ก็ต้องดูแลลูก
อ๋อ
อ๋อ
แล้วคุณได้แพมเพิร์สเป็นแพ็คนะมันจะช่วย
เดี๋ยว
วันนี้
ตอนนี้แพมเพิร์สเตรียมอยู่ด้านหลังแล้วนะ
อ๋อ
ถ้าพูดอย่างนี้นะอ่ะโอเคลุงบอกว่าชอบของเล่นเป็นพิเศษนะอะไรอยู่นะของเล่นนะช็อปได้ที่ชั้น4เลยนะคะมีแบบมหกรรมเซลล์อยู่ตอนนี้ไปซื้อกันได้ หนุ่ม เดี๋ยวนะไรอยู่ไม่เสียงแหลมขนาดนั้นนะ
ๆ
ไม่เสียงแหลมขนาดนั้นนะอ่ะเดี๋ยว
พี่ตุ้ย โอ้
เดี๋ยวถามตุ้ยดีกว่า
โอเค
ตุ้ยครับ
ครับผม
อยากซื้ออะไรอยากช็อปอะไรเพราะอะไรครับ
ก็แว่น
อ่า
แว่นก็ถือว่าเป็นของที่เรามีแล้วเราชอบ
อ๋อ
ผมเชื่อนะว่าชอบจริงๆเพราะว่าปกติเนี่ยเอากระเป๋าไปอันหนึ่งใช่ไหมเขาต้องมีแล้วแว่น10 อัน
จริงเหรอ
ไม่ถึงเยี่ยมสมมติไป8 วันแล้วก็สัก7พอ
อ๋อไม่ต่างกับ10 เลย
วันละอันวันละอัน
ไม่ต่างกับ10เลย
ใช่ครับ
ไม่ต่างกันนะ
อย่างผมก็จะชอบพวกแบบอ c เซสซอรี่อะไรอย่างเงี้ยครับพวกแบบสร้อยแหวนแบบแว่นอะไรอย่างเงี้ยเพราะเหมือนทุกคนจะชอบให้ใส่แว่น
อ๋อ อ๋อ อ่า
ใช่ใช่ใช่ครับผม
นะเพราะว่าชอบใส่แว่นเลยอยากซื้อแว่น
ใช
อ่่าโอเค
ก็ถูก
นะคะ ก็ถูกนะแว่นเยอะจริงใช่ไหม
คุณดูคาดหวังอะไรจากคำตอบผมบ้างเนี่ยคุณวิลเลียม แหมคุณที่คนอื่นคุณยืนแต่ผมตอบนี่คุณเดินมาหนึ่งก้าวเลยนะ
อ่าเขาเรียกว่าเก็บรายละเอียดเก็บรายละเอียด
โอ้ เก็บรายละเอียดมากเลย
อ่านะคะอ่ะคนต่อมา
โอ้โห ชัดกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว
วันนี้ไม่มีอีกแล้วใช่ครับ
ไม่มีอีกแล้ว
อะไรเลย
พี่นัท
คุยกับผมก็ได้
อ่ะถามนัดละกันว่าอยากช็อปอะไรครับมหกรรมเซลล์ของเราครั้งนี้
มหกรรมเซลล์ครั้งนี้เหรอ
เพราะอะไรด้วยนะ
เพราะว่า สายฟิตเนสแบบผมนี่ต้อง
ซื้ออะไรคะ
พี่ต้องซื้ออะไรดี
นมผงนมผง
ไม่ซื้อ ไม่นมผง
เวผงเวผงหรือเปล่า
อาจจะเป็นเครื่องออกกำลังกายดัมเบลอะไรอย่างงี้
อ๋อ
หรือไม่ก็
สายออกกำลังกาย
ถุงมือใส่เวลาเล่นดัมเบล
เอออันนี้อุปกรณ์สำคัญ
เพราะว่า เวลาเล่นดัมเบลเนี่ยมันไม่ใช้ถุงมือเลยผมเคยเล่นจนแบบมือมันแตกอะไรเงี้ย
เออ
พักหลังเลยต้องซื้อถุงมือมาใส่
อ่า
อ๋อมือมันแตก
ใช่มือมันแตก
ไม่เพราะว่าเขาชอบยืมถุงมือผมเวลาไปฟิตเนส
ใช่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 
ไม่ยืมอย่างเดียวนะไม่คืนด้วย
ไม่คืนครับยึดกลับบ้านไปแล้วฮะ
ยึดกลับบ้านไปเลยอ๋อเป็นสายฟิตเนสนี่เองก็เลยแบบซื้ออุปกรณ์กีฬาแบบนี้โอ้โหดีมากเลยค่ะและคนสุดท้ายของเราเลโก้
ใช่
ผมไม่ได้ยาวขนาดนั้น
อะไรนะ อย่าว่าน้องเห็นไหมเนี่ย
อย่าว่าวิลเลียม
ไอ้โอ๊ค
อะไรกันอ่ะ
ครับผม
เขาทำอะไรกันเขาเล่นอะไรกัน
ไม่มีใครอยู่ข้างใครตอนเนี้ย
ไม่มี ก็
อ่ะ
ผมอยู่ข้าง like you นะครับเพราะ
เออ
ไม่น่าเลย ฉวยโอกาส
เออ
แน่นอน
อ่ะซื้ออะไร
ตัวแทนสำหรับคนที่อีกหนึ่งคนละกันที่ยังไม่ได้มาเซ็นทรัลปิ่นเกล้า
อ่า
ก็ตอนแรกก็กำลังลังเลอยู่เลยครับว่าเราจะเลือกซื้ออะไรดี แต่พอได้ยินคำว่า beauty เท่านั้นแหละ รู้สึกว่าเดี๋ยวคนเดาทางถูก
เราฉีกเราฉีก
ฉีกอยู่แล้ว
เราฉีกไปเลย
มาอย่างนี้เลย
นะอ๋อ
ผมได้ข่าวว่ามีอีกอย่างหนึ่งครับ นั่นคืออุปกรณ์ไอที
ใช่
อ่า
สาย gadget ต่างๆมีครบเลยที่นี่
จะไปแบบเป็นนัก cast เกมละ
อ๋อ
อ๋อ
อยากแบบว่าไม่เพราะว่า member ในวงเขาชอบชวนเล่นเกมอย่างเงี้ยครับผม แล้วเขาก็จะทักมาในกลุ่มแบบแท็ก พี่นัทแท็กพี่ฮงเอ้ยเล่นเกมกัน ผมก็แบบ เออ
อยากเล่นกับเขาด้วย
อยากเล่นด้วย
อ่ะวันนี้ก็เลยไปซื้อ gadget อุปกรณ์เล่นเกมเลย
แล้วพอได้ข่าวว่าแบบ oh my god ที่นี่มีแบบ brand sale อะ
อ๋อ
ที่แบบว่าลดครั้งยิ่งใหญ่อย่างเงี้ยมันก็เลยแบบกระตุ้นต่อมความอยากอย่างเงี้ยครับผม
อ่าโอเคเรียกได้ว่าห้าหนุ่มนี้ไปคนละสายกันเลยนะแล้วก็ที่นี่มีครบหมดเลยนะคะแบรนด์ชั้นนำต่างๆมาช็อปได้เดินกันให้ทั่วเลยไม่มีใครเป็นสายกิน